ข่าววงในการเมืองมาอีกแล้ว รู้ปะว่าทำไมพวกคนแก่พวกคนรุ่นเก่าอ่ะเขาถึงไม่ชอบไอซ์รักชนกแล้วก็ด่าว่าไอซ์รักชนกก็เป็นพวกหัวรุนแรง มันมีครั้งหนึ่งที่ยายไอซ์นางออกไปหาเสียงที่ตลาดใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันมีแม่ค้าแก่ๆคนนึงเดินมาด่านางแล้วก็ชี้หน้าด่านางบอกว่าเออเนี่ยเป็นพวกหัวรุนแรงล้มเจ้านั่นนั่นนี่ ทีนี้ยายไอซ์ นางทนเสียงในหัวไม่ได้แพ้เสียงในหัวนางก็เลยยืนขึ้นมาแล้วก็ชี้หน้าด่าแม่ค้าบอกว่าอีแก่บ้าน้ำลาย พูดพร่ำอะไรไม่รู้เรื่อง สอนตัวเองซะก่อนเถอะทำยังไงไม่ต้องเป็นแม่ค้าไปจนหัวงอก จบประโยคนี้เสร็จปุ๊บแม่ค้าร้องกรี๊ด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 เลย แล้วทีนี้ชื่อเสียงเขาก็เลื่องลือว่ายายไอซ์เนี่ยเป็นพวกหัวรุนแรง คนก็เลยตราหน้าพรรคของยายไอซ์บอกว่าเป็นพรรคดอกส้มสีทอง เสร็จทีนี้เรื่องมันก็ไปถึงหูของยายอุ๊งอิ๊งใช่ไหมแม่ยายอุ๊งอิ๊งเนี่ยเหมือนว่านางน่าจะไปรู้ความลับอะไรของพรรคส้มเข้า นางก็เลยพูดกับผู้ใหญ่ทักษิณบอกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อเรยาวงศ์เสวตหรือวงศ์เสวตอะไรเนี่ย ไปสืบมานะว่าลูกเต้าเหล่าใคร พ่อแม่ชื่ออะไร อยู่พรรคการเมืองไหน อยู่พรรคการเมืองที่เรามีหุ้นอยู่หรือเปล่า บัดทีนี้พ่อใหญ่ทักษิณพอเขาได้ยินอย่างนี้ปุ๊บเขาก็ไปสืบมาสรุปว่า ไม่ได้ชื่อเรยาวงศ์เสวตแต่ชื่อยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นั่นแหละ ก็เลยถูกจับมาเป็นแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยซะเลยไม่ได้อยู่แล้วพรรคส้มนะ เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวถ้ารู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีก